ขอโอกาสกราบเรียนถามว่า มอตโต้ของ พรรคสัมมาธิปไตยข้อแรกที่ว่าไร้ตัวตน คำว่าไร้ตัวตนถึงขั้นระดับปัญญาข้อที่แปดนี้นะคะ
ใช่สิ
ถึงระดับ
เป็นพระอรหันต์ไง เป็นพระอรหันต์พระอรหันต์นี่แหละต่อไปจะมีพระอรหันต์นี่ไปทำงาน การเมือง
ระดับนั้นเลย
เออ คนเขาเข้าใจผิดไงว่าพระอรหันต์ไม่มาเล่นการเมืองไม่มาทำงานพวกนี้หรอก พระอรหันต์ก็ก็อยู่ของเขาไปเท่านั้นเองอ่าพูดเท่านี้มันก็บอกแล้วว่าคุณเข้าใจผิดแล้วพระอรหันต์เห็นแก่ตัวถึงกันน่ะ พระอรหันต์มันตายเป็นตายพระอรหันต์ตายก็ตายสูญก็สูญไม่มีปัญหารับใช้โลกแต่
โยงใยไปถึงบุคคล
อ่าเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการเมืองประชาธิปไตยคือรับใช้ประชาชนพระอรหันต์นั่นคือยอดรับใช้ประชาชน
เป็นหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค
เสียสละเป็นพวกเสียสละผู้ไม่ไม่ไม่มีตัวตนสามอันหนึ่งไม่มีตัวตนสอง
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์สาม
รับใช้
รับใช้ประชาชน เพราะฉะนั้นสามเศร้าเนี่ย ไม่มีตัวตน ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์นี่นะ รวมหมดอาตมาก็ได้ขยายความแล้วซื่อสัตย์นี่รวมความจริงที่ดีทั้งหมด ความจริงที่จะมีเรียกว่าความดีความชั่วเนี่ย ความดีทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ซื่อสัตย์นี่ทั้งหมดเลย ไม่มีตัวตนนี่มันปรมัตถ์ปโลกุตระแล้ว อันนี้เป็นโลกียะนะมีซื่อสัตย์มีตัวตนแต่ ตัวรับใช้ประชาชน งานหรือหน้าที่หรือพฤติกรรมสามัญที่เป็นปัจจุบันนะครับ ที่เห็นได้เป็นปรากฏจริงของบุคคลนั้นยังมีขันธ์ห้ายังมีรูปร่างตัวตนยังมีปัญญายังมีเรี่ยวแรงทำได้อยู่ สมบูรณ์แบบ
อาจารย์กิตติสุดยอดค่ะ
อ่า
จะเป็นพรรคการเมือง
นี่แหละเราจะค่อยๆพิสูจน์ไปพวกเราเนี่ย
ยอดเยี่ยมในโลก
พรรคสัมมาธิปไตย พรรคสัมมาธิปไตยเริ่มเข้าใจเริ่ม ตอนนี้กำลังมีพลัง กำลังมีพลังแต่ความสามารถยังไม่พอหรอกแต่ว่าเอาเถอะ ให้มันมีก่อน
สมาชิกยังไม่เยอะ
ไม่รู้จดทะเบียนหรือยังนะ
ยังยังครับ
อ่า
ยังนะ
ต้องหารวมสมาชิกให้ได้
อ่าใช่ก็ต้องทำให้มันครบก่อนแล้วก็ค่อยเป็นไป
แล้วถึงจะไป
มันมันจะเป็นมันจะเป็นพรรคการเมืองที่แรกๆนี่ก็จะดูตลกอ่ะ
อืม
แรกๆก็จะดูตลกพวกนั้นก็จะหัวเราะเยาะเป็นตัวตลก
เดี๋ยวรุ่นต่อไป
เนี่ยไอ้ที่หัวเราะเยาะเป็นตัวตลกเนี่ยจะเป็นตัวสติมูเลตให้พวกนี้ ฟิตขึ้นฮึดขึ้น ขยายผลขยายตัวทำงานเต็มที่ตายเป็นตายตายเป็นตายตายเป็นตายก็จะมีน้ำหนักมี coefficient สูงขึ้นสูงขึ้น
ค่อนข้างจะ คัดคนนะคะ
มันมันต้องคัด
คณะก่อการข้างนอก
พวกนั้นต้องคัดเองพวกนั้นต้องรู้เลยเฮ้ยระวังนะ
ใช่
นะเหมือนอย่างกับพรรคพลังธรรม นะถ้าขืนมีตัวไส้ศึกมีตัวอะไรขึ้นมา มีตัวเชื้อโรคโควิดมาพัง
ไม่ใช่ว่ารับทั่วไปเขาไม่ได้รับทั่วไป
ไม่ไม่จะต้องเข้มงวดในกฎระเบียบนะนะต้องเข้มงวดในศีลในกฎระเบียบเลย
คณะก่อการ แต่ว่าต้องคัด คัดคนต้องซักประวัติ
กฎระเบียบสำคัญ นะถ้าไม่ป้องกันอย่างนั้นพัง นะเขื่อนมันมีรอยร้าวปึ๊ดเดียว พังเลยเขื่อนเลย เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ แต่ให้
ก็ก็เขาจะต้องรู้สึกเองเขาจะรู้ตัวเองมันมันจะเกิดการสังเคราะห์กันเอง ก็ค่อยพูดไป ทีนี้สังคม มวลข้างนอกก็จะมอง ทีนี้เมื่อขึ้นไปอยู่สภาเป็นเอ่อ เป็นคณะ แม้จะเป็นพรรคการเมือง ไม่มีสสในสภาเราก็มี บทบาทได้เพราะบทบาทต่างๆตรงนี้ มันจะเป็นพฤติการพฤติกรรมที่คนก็จะอ่าน ความจริงใจ ในงานการจริงๆการทำงานจริงๆไป เมื่อทำจริงทำเพื่อประชาชน ไม่ได้หลงลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอย่างที่เขา เป็นกันอะไรกันมันก็จะมีข้อเปรียบเทียบมันก็จะมี สิ่งปรากฏมาเทียบให้เห็นให้รู้เลย
อะไร
ไปแตะหัวก็เลยเกิดเลือดนิดหน่อย มันก็จะเป็นเองค่อยๆต้องใช้เวลา พิสูจน์ตัวเองเพราะว่าใจมันก็รู้ล่ะ แต่ว่ารูปธรรมมันก็จะต้องค่อยๆสะสม ค่อยๆมีมวลมีตัวตนบุคคลขึ้นมาจริง ซึ่งมันก็ยังไม่มากชาวอโศกเรา เพราะชาวอโศกเราที่ยังไม่มาทางบวชเยอะ เพราะคุณเป็นฆราวาสคุณเป็นได้ กฎหมายของประเทศไทยนักบวชเข้าไปเป็นนักการเมืองไปเป็นสสไปเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ คุณก็ต้องฆราวาสคุณก็ต้องรับผิดชอบกัน ต่อไปในอนาคตเนี่ยโอ้ถ้าเผื่อว่ากฎหมายบอกโอ้นักบวชก็เป็นได้ เหมือนชาวลังกาเหมือน ที่ไหนอีกอะ ทิเบตนะมัน ไม่ได้หรอกทิเบตมัน มัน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 ไปอีกตรงไปอีกทางหนึ่งเลย ทิเบตเนี่ยขึ้นไปเป็น
ยกให้เลย ยกให้เป็นผู้ปกครองเลย
เป็นเป็นเป็นเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเลย เลยไป ก็ค่อยๆ ค่อยเป็นไป ไอ้เราก็เลยเห็นว่าเออมันน่าอยู่น่าดูเนาะ ยังไม่น่าตาย ก็เลยกระเสือกกระสนอยู่เนี่ย